สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะ
ครับครู
สวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีนักเรียนทุกคนนักเรียนที่น่ารักของคุณครูเนตรทุกคนนะคะ อันนี้ก็เข้าสู่ภาคเรียนที่เท่าไหร่
ห้า
ภาคเรียนปีการศึกษาลูกปีการศึกษา ที่1หรือปีการศึกษาที่2ตอนนี้อยู่เทอมอะไร
สอง
ตอนนี้เราอยู่ที่เทอม2กันแล้วนะ อันนี้เป็นปีการศึกษา 2564 เนาะตอนนี้เราก็อยู่กันที่เทอม2ตอนนี้เราก็อยู่ในวิชา อะไร
บูรณาการ
วิชาบูรณาการรอบรู้สู่ ท้องถิ่น ซึ่งตอนนี้นะคะเราเรียนมากันทั้งหมด4หน่วยการเรียนรู้แล้ว4หน่วยการเรียนรู้ที่เราเรียนไปก็จะอยู่ในภาคเรียนที่1อันนี้ก็เข้าสู่ภาคเรียนที่2เนาะเข้าสู่ภาคเรียนที่2เราก็จะเริ่มเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่5กันแล้วเนาะ คุณก้องไม่พูดแทรกนะถ้าพูดแทรกคุณเนี่ยจะเตะเราออกจากกลุ่มนะ หน่วยการเรียนรู้ที่5เราจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับอะไรเอ่ยรู้ไหม
หอยน้ำจืด
เก่งมากค่ะเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของหอยน้ำจืดกันนะคะชั่วโมงแรก เนี่ยเราจะเรียนเรื่องอะไรนะ เดี๋ยวเราไปรู้กันเลยดีกว่าว่าเราจะเรียนเรื่องอะไรเนาะก้องไม่พูดแทรกนะคะถ้าพูดแทรกคุณเนี่ยจะจัดการเรานะ โอเค เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าชั่วโมงนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรแทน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 ติงติงติง วันนี้นะคะชั่วโมงที่1ของเราเราก็จะเรียนเรื่องของความหมายของหอยแล้วก็ส่วนประกอบของหอยน้ำจืดกันค่ะ หอยมันจะมีอยู่กันกับสองน้ำเนาะมันก็จะมีหอยน้ำจืดกับหอยน้ำเค็ม ในหน่วยนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องของหอยน้ำจืดกันนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าหลังจากเราจบชั่วโมงนี้นักเรียนของคุณครูจะได้อะไร โอเคป่ะ เราไปดูกันเลยดีกว่า จุดประสงค์การเรียนรู้ หลังจากที่นักเรียนของคุณครูเรียนจบชั่วโมงนี้ไปแล้ว นักเรียนของคุณครูนะคะ สามารถบอกความหมายแล้วก็ที่มาของหอยน้ำจืดได้ และนอกจากนั้นนะคะ นักเรียนของคุณครูยังสามารถบอกส่วนประกอบของหอยน้ำจืดได้ เข้าสู่เนื้อหากันเลยไหม เข้าสู่เนื้อหากันเลยไหม เข้ากันเลยดีกว่าเนาะ ก่อนที่เราจะไปสู่เนื้อหา คุณครูเนตรก็มีคำถามมาถาม ถามอะไรตอบได้ ตอบได้ไหม ถามอะไรตอบได้ไหม ตอบได้นะคะ
ตอบได้
นักเรียนค่ะ ตอนนี้คุณครูมีรูปมาให้นักเรียนดู นักเรียนเห็นรูปไหมอยู่ตรงนี้ ตรงเนี้ย เห็นไหม
เห็น
เห็นใช่ไหม รูปอะไรเอ่ย
เห็น หอย
รูปหอยเนาะ โอเค เรามาดูคำถามที่คุณเนตรจะถามกัน
หอยค่ะ
คำถามแรกในรูปคืออะไร นักเรียนตอบไปแล้วคือ มันคือ
หอย
หอยใช่ไหม โอเค เอาคำถามที่สอง หอยในรูปนี้คือหอยน้ำจืดหรือหอยน้ำเค็ม
หอยน้ำจื
มันคือหอยน้ำจืดนะคะ รู้ไหมว่ามันชื่อว่าหอยอะไร มันคือหอยอะไร
หอย หอยทาก หอยทาก
หอยทากเหรอ หอยทากเหรอลูก ไม่ใช่ มันไม่ใช่หอยทากนะคะ มันคือหอยเชอรี่ คุณออกัสเล่นอะไรลูก ไม่เล่นนะลูกนะ ต่อมา หอยที่นักเรียนได้ดูนะเห็นใช่ไหม หอยที่อยู่ด้านข้างเนี่ยคือหอยเชอรี่ นักเรียนว่ามันมีลักษณะอย่างไรเอ่ย เอาที่เราเห็น สีอะไรเปลือกของมันสีอะไร
สีน้ำตาลสีน้ำตาล
สีน้ำตาลใช่ไหม ตัวของมันเป็นยังไงมีหนวดไหมลูก มีหนวดไหมคะ
นี่
มีใช่ไหม โอเค โอเค ทีนี้เรามาดูอีกคำถามหนึ่ง นักเรียนค่ะ นักเรียนรู้ไหมว่าหอยมันมีที่มายังไง มีใครรู้บ้างว่าหอยมีที่มายังไง มันมาจากฝนเหรอลูก มีฝนแล้วก็มีหอยเลยเหรอ
ไม่รู้
หืม มีฝนแล้วมีหอยเลยไหม
ไม่ค่ะ
ตอนนี้เรารู้หรือยังว่าหอยมันมีที่มายังไง ตอนนี้เรารู้หรือยัง ยังไม่รู้เนาะ อยากรู้เปล่า
ไม่รู
อ้ยากรู้เปล่า อยากรู้เนาะเดี๋ยวเราไปรู้กันดีกว่าเนาะว่ามันเป็นอย่างไร ติงตะละลิงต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 ิง ที่มาและก็ความหมายของ
ของหอยค่ะน้ำจืด
หอยน้ำจืดนะคะ หอยน้ำจืดเนี่ยหอยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหอยน้ำเค็มหรือว่าหอยน้ำจืดเนาะมันจะเป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังรู้จักกระดูกสันหลังไหมลูก
ใช่ค่ะมันไว้พยุงตัวเรา
เอามือไปจับที่หลังตัวเอง
กระดูกสันหลัง
เอามือไปจับที่หลังตัวเอง เรามีกระดูกสันหลังไหมเอ่ย
มีค่ะ
มีนั่นแหละ
มันอยู่ตรงกลางค่ะ
ทีนี้ เมื่ อมันจะอยู่ตรงกลางข้างหลังเราใช่ไหมซึ่งหอยเนี่ย มันจะไม่มีกระดูกเลยแล้วก็มันก็ไม่มีกระดูกสันหลังเนาะเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ทั้งบนบกและก็
มันเลย และในน้ำทะเล้
ในนำ
แล้วก็น้ำจืด
ในน้ำจืดหรือว่าน้ำกร่อยรู้จักน้ำกร่อยไหม รู้จักน้ำกร่อยไหมลูก
รู้จักอ่ะ
น้ำกร่อยก็คือน้ำที่เป็นน้ำจืดที่โดนผสมกับน้ำทะเล เขาจะเรียกว่าน้ำกร่อยเนาะ จุดเด่นของหอยเนี่ยมันก็คือมันจะมีเปลือกที่เป็นแคลเซียม ที่แข็งแรงห่อหุ้มลำตัวของมัน ห่อหุ้มลำตัวของมันเอาไว้ โดยปกติแล้วเนี่ยมันก็จะแบ่งออกได้อยู่ทั้งหมด2จำพวกด้วยกันแคลเซียมที่แข็งๆเนี่ยที่ห่อหุ้มตัวมันเนี่ยนักเรียนรู้ไหมว่าเขาเรียกว่าอะไร
เปลือก
ใช่เก่งมากมันเรียกว่าเปลือกหอยนั่นเองซึ่ง หอยเนี่ยมันแบ่งออกได้2จำพวกด้วยกันคืออะไรคือหอยฝาเดียวหรือว่าเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าหอยเปลือกเดียวนั่นเอง เห็นในรูปไหมรูปข้างบน เห็นไหม
ให้เปิดลูกหอยทาก
ตัวรูปข้างบนเนี่ยเขาจะเรียกว่าหอยฝาเดียวหรือว่าหอยเปลือกเดียว
หอยเปลือกเดียวค่ะหอยเปลือกเดียว
ส่วนในรูปที่2เนี่ยก็คือการจำแนกจำพวกที่ 2ก็คือหอยเปลือกคู่หรือว่าหอยสองฝามันจะมีสองฝาประกบกันเห็นไหม
หอยเปลือกคู่ เปลือก ใช่แล้วก็ปกป้องตัว
มันก็เลยเรียกว่าหอยสองฝาหรือเรียกอีกชื่อนึงว่าหอยเปลือกคู่แล้วแต่ใครจะเรียกเนาะ โอเคทีนี้เรารู้จักที่มาของมันแล้ว ต่อมา หอยเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่กำเนิดมานานแล้วกำเนิดมานานแค่ไหนคุณครูมันกำเนิดมานานตั้งแต่ยุคสมัย ก่อนประวัติศาสตร์ ถือเป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง ที่มีความหลากหลาย มีความหลากหลายรองลงมาจากแมลงเพราะว่าแมลงเนี่ยเป็นสัตว์ที่เยอะที่สุดเนาะมีความหลากหลายเยอะที่สุดรองลงมาก็จะเป็นหอยนั่นเองเนาะ ซึ่งปัจจุบัน เราสามารถพบหอยเนี่ย ไม่ต่ำกว่า 80,000 ชนิดด้วยกันเนาะ แล้วก็มีการพิสูจน์พบว่าเปลือกหอยเนี่ยสามารถคงรูปร่างอยู่ได้นานถึง 75 ล้านปี นานไหมลูก
นานมาก
นานมาก มันสามารถคงรูปอยู่ได้นานมากเลย เปลือกหอยเนี่ยอ้าวต่อมา หอยเนี่ยเป็นสัตว์ที่มนุษย์ เป็นสัตว์ที่มนุษย์โดยปกติแล้วเราจะใช้เนื้อของมันมารับประทานใครเคยรับประทานเนื้อหอย มีไหม
หนูค่ะ
มีเนาะอย่างรูปแรกเลยนักเรียนเห็นรูปแรกไหมรูปแรกเนี่ยเขาเรียกก้อยหอยก็คือเนื้อของหอยนั่นเองเป็นเนื้อของหอยเชอรี่เนาะต่อมานอกจากเอาเนื้อมาไว้ใช้รับประทานแล้วเขาก็ยังใช้เปลือกของมันเนี่ยมาใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ
ทำโมบายหิ
ใช่เอามาทำงาน ประดิษฐ์งานประดับของประดับตกแต่งอย่างเช่นพวกโมบายนอกจากโมบายแล้วทำอะไรได้อีก
ทำสร้อยคอค่ะ
ใช่ทำสร้อยคอทำข้อมือกำไลข้อมือทำอะไรได้อีก
ทำกำไลข้อมือก็ได้ ทำเป็นของที่ระลึกไว้
ทำเป็นของที่ระลึกก็ได้เก่งมากค่ะอ้าวต่อมา หลังจากที่เรารู้จักที่มาและความหมายของมันแล้วคุณเน่ก็มีคำถามมาถามอีกแล้วจ้า ถามเก่งคุณเน่เนี่ยถามเก่งมากเลย เรามาตอบคำถามคุณเน่กันดีกว่าหอยเนี่ยสามารถแบ่งออกได้กี่จำพวกคะ
สองจำพวก
สอง
สองจำพวก มีอะไรบ้าง อะไรนะ
สองจำ
สองจำพวกอะไรบ้างอะไรบ้างอันที่หนึ่ง
ประเภทน้ำจืดแล้วก็ประเภทน้ำเค็มค่ะ
หอย
ผิดแล้วผิดแล้วคุณเนตไม่ได้สอน
หอยฝาเดี่ยวหรือหอยเปลือกเดี่ยวค่ะ
เก่งมากหอยฝาเดียวหรือว่าหอยเปลือกเดียวอีกจำพวกหนึ่งคือ
หอยสองฝาหรือหอยเปลือกคู่ค่ะ
หอยสองฝาหรือว่าหอยฝาคู่เก่งมากค่ะ อ้าวต่อมา เรามารู้จักกับส่วนประกอบของหอยน้ำจืดกัน
ของหอยน้ำจืด
เรามาดูกันดีกว่าว่าหอยน้ำจืดลักษณะองค์ประกอบของมันเป็นยังไงอันแรกเรามารู้จักกับส่วนประกอบของหอยสองฝาหรือว่าหอยเปลือกคู่กันนะคะ มันจะมีลักษณะอย่างไร หอยเปลือกคู่เนี่ยมันก็จะมีอยู่สองฝาประกบเข้าด้วยกันมันก็จะประกบกันแบบนี้
นั่นก็คือด้านบนและด้านล่างค่ะ
แล้วก็สามารถเปิดปิดได้ฝาของมันเนี่ยจะเชื่อมเข้าหากันโดย N มันจะมี N อยู่ข้างหลังเนาะแล้วก็ตรงฝาปิดน่ะตรงช่วงเนี้ยที่มันงับเข้างับออกมันจะมี N แล้วก็ฟันบานพับฟันของมันก็จะอยู่ตรงนี้เนี่ยเอาไว้ประกบกัน ส่วนเปลือกผิวของมันเนี่ยเปลือกผิวของมันเนี่ยด้านนอกเนี่ยก็จะมีทั้งแบบเรียบแล้วก็มีทั้งแบบ
แบบ
ที่มีลวดลาย ส่วนลักษณะรูปทรงของมันเนี่ยก็จะมีหลากหลายเหมือนดังภาพนักเรียนเห็นในภาพไหม
สวยงาม
เห็นไหมมันจะมีรูปทรงที่ต่างกันเห็นไหม
เห็นค่ะ เห็นค่ะ ผิวที่เป็นลาย
มันก็จะมีทั้งแบบเรียบแล้วก็เป็นแบบที่เป็นลาย แต่
มีพิเศษ
ละพันเนี่ยมันก็จะมีลายที่ต่างกันสังเกตไหมสังเกตดูว่าลายมันจะต่างกันแล้วก็รูปทรงรูปร่างของมันก็จะต่างกันเนาะแล้วก็ขนาดของมันก็ต่างกันด้วย
สังเกตค่ะ
ที่สำคัญเลยที่มันเหมือนกันก็คือมันมี สอง มันมีสองฝาถ้ามันมีสองฝาประกบกันได้เขาเรียกว่าหอย
หอยเปลือก
สองฝา โอเคนะ ต่อมา เก่งมากต่อมาเรามาดูส่วนประกอบของหอยสองฝากันเนาะ
ส่วนประกอบของหอย
อันนี้ก็คือ ภาพจำลองนะภาพจำลองของหอยสองฝาเนาะมันก็จะมีขั้วเปลือกตรงนี้เขามันก็จะมี มีขั้วเปลือกมีร่องเปลือกเนาะแล้วก็มีสันใน แนวรัศมี แล้วก็มีรอยขอบแผ่นเนื้อรอยเว้าของแผ่นเนื้อ แล้วก็มีรอยกล้ามเนื้อหุบเปลือกที่อยู่ข้างในนะรอยกล้ามเนื้อหุบเปลือกของมันเนี่ยแล้วก็มีแง่เปลือกแง่ข้าง จะอยู่ตรงหัวของเปลือกมันแล้วก็มีแง่ศพเปลือกแล้วก็แง่กลางอันนี้ก็เป็นส่วนประกอบของหอยอะไร หอยอะไร
หอยเปลือกคู่
หอยเปลือกคู่นะคะ
หอยเปลือกคู่ค่ะ
ต่อมาเรามารู้จักกับหอย ฝาเดียวกัน เรามารู้จักกับหอยฝาเดียวหรือว่าหอยเปลือก เดียวนะคะลักษณะของหอยฝาเดียวเนี่ยก็คือมันจะมีเปลือกแค่ อันเดียวนะคะ ลักษณะรูปทรงของมันเนี่ยก็จะเป็นรูปทรงมีทั้งแบบป้องแล้วก็มีทั้งแบบแบนแล้วก็มีทั้งทรงเจดีย์ เป็นต้น
เหมือนหอยทาก
เปลือกของมันเปลือกของหอยก็จะมีความสูงความกว้างแล้วก็ความยาวที่แตกต่างกันออกไป ตามสายพันธุ์ของมันนะคะ เปลือกหอยเนี่ย ก็จะมีการเวียนของรูปเกลียวมีทั้งแบบเวียนทางซ้ายแล้วก็เวียนทางขวาเห็นไหมตรงที่มันเป็นรูปเกลียวเวียนนะลูก เห็นไหม สังเกตว่าหอยฝาเดียวเนี่ยมันจะมีก้นที่มันจะเป็น เวียนเข้าข้างในเป็นแหลมๆซึ่งแล้วแต่สายพันธุ์มันก็จะมีทั้งเวียนซ้ายแล้วก็เวียนขวาเนาะ
แหลมแหลม
และก็มีทั้งพวกที่ไม่มีไอ้ที่แหลมๆเวียนเลย
มันไม่มียอด
มันก็แล้วแต่สายพันธุ์ของมัน
บางที่ก็แบน
แล้วก็หอยฝาเดียวเนี่ยมันก็จะมีฝา มีฝาปิดเปลือก ฝาปิดเปลือกรูปร่างของมันเนี่ยก็จะตามรูปทรงของปากเปลือกหอยฝาปิดเปลือกมันจะเอาไว้ปิดตรงไหน
เอาไว้ปิดตรงที่มันเป็นรู
เอาไว้ปิดตรงที่มันเป็นรูรูโบโบ นั่นแหละ
เขาเริ่มไม่ให้มันเห็น
อันนี้ก็คือหน้าตาของหอยฝาเดียวลักษณะที่สำคัญของหอยฝาเดียวก็คือมันจะมีเปลือกแค่
อันเดียวครับ
เก่งมากค่ะมันจะมีเปลือกแค่อันเดียวเนาะต่อมาเรามารู้จักกับส่วนประกอบของหอยฝาเดียวเนาะอันนี้เป็นหอยทากเนาะหอยทากเนี่ยเป็นหอยน้ำจืดเนาะอันนี้เป็นโมเดลเนาะเป็นภาพตัวอย่างเอามาให้นักเรียนดู
แค่เปลือก
อันนี้นะคะมันก็จะมีเปลือกอยู่อันเดียวเนาะ ส่วนประกอบของมันแล้วก็ตัวของมันเนี่ยก็จะมีท่อน้ำเข้าแล้วก็มีหนวด
มีเปลือก ก็ มีหนวดแล้วก็มี
มีหนวดแล้วก็มีช่องปากมีงวงมีตาแล้วก็มีตีนแล้วก็ตีนของมันเขาเรียกว่าเท้าเนาะ ขอบแผ่นเนื้อแล้วก็ฝาปิดช่องเปลือกเนาะฝาปิดช่องเปลือกก็คือจะเอาไว้ปิด
เวลามันหดตัวฝาก็จะปิดลงเลยค่ะ
เวลา มันจะกลับเข้าไปอยู่ในเปลือกของมันก็จะเอาฝาปิดลง อันนี้ก็คือส่วนประกอบของหอยฝาเดียวเนาะ
ปิดประตู
ต่อมาเรามาสรุปเนื้อหากันดีกว่าหอยเป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังไหมคะ
ไม่มีค่ะไม่
ไม่มีนะคะหอยเป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังมันอาศัยอยู่ใน มันอาศัยอยู่ที่ไหน
ทั้งบนบกและในน้ำ
อาศัยอยู่ที่บนบกและก็ในน้ำ
เค็ม
ในน้ำจืดหรือว่าน้ำกร่อยนะคะ
แล้วก็น้ำกร่อย
อันนี้เป็นที่เราเรียนก็คือหอยน้ำจืดเนาะถ้าเป็นหอยน้ำเค็มมันจะอาศัยอยู่ที่น้ำอะไร ทะเลก็คือน้ำเค็มเนาะแต่ถ้าเป็นหอยน้ำจืดก็คืออาศัยอยู่ที่ น้ำจืดหรือว่าน้ำกร่อยก็ได้ ซึ่งหอยน้ำจืดเนี่ยสามารถแบ่งออกได้2จำพวก พวกแรกก็คือหอยอะไร
หอยเปลือก
หอยเปลือกอะไร หอยเปลือกเดียวหรือว่า
หอยเปลือกเดียว
หอยเปลือก
หอยฝาเดียว หอยฝาเดียวเนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไร มีเปลือกยังไง
เดียว
มีเปลือกแค่อันเดียว ส่วนหอยสองฝาเนี่ยลักษณะของมันเป็นยังไง
ไม่เปลือกสอง
มีเปลือกสองอันเก่งมาก จบไปแล้วทีนี้เรามาดูใบงานของครูเนตรกันดีกว่าว่าวันนี้ครูเนตรจะให้นักเรียนทำอะไรนะ อยากทำใบงานหรือยัง
อยากทำแล้ว
อยากทำแล้วนะเรามาดูใบงานของคุณครูเนตรกันนะคะ
อยากทำแล้วค่ะ
อันนี้เป็นใบงานที่หนึ่งในหน่วยของหอยเนาะเอาแป๊บหนึ่งนะลูกมันไม่ขึ้น
หอยน้ำจืด
เอ้าทำไมมันไม่ขึ้นน่ะ
โอ้ย
ใครง่วงนอนแล้วเนี่ย
นอน หนูอะครู
ตื่นเช้าเหรอลูก
โดนหนูก็ด้วยค่ะ
เฮ้ยทำไมใบงานครูเนตรเปิดไม่ได้
หนูตื่นตั้งแต่ 7
แป๊บหนึ่งครูเนตรซ่อมก่อน
หนูตื่นตั้งแต่7:30ลืมไปว่าตัวเองเรียน8:30
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะลูก
อ้าว รถบัสพาไปเที่ยวทุกที่
หนูตื่น6 โมง
พี่อีกมันเปิดไม่ได้
โอเคก็คืออย่างนี้
ท้อง ส่งไปโรงพยาบาลบ้าง แล้ววันนั้นกล้องเรือแม่งขังห้อง เลยเงียบ
ตอนแรกก็ใส่ PowerPoint ดีๆนะ
แล้วก็ติดอยู่ใช่ไหม
เอา PowerPoint ลงแล้วก็มาเปิดหน้าเนี่ย
นี่ไงมันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้ว
เห็นด้วยอ่ะ เห็นด้วยคน
กลิ่นมาแต่ไกลเลยกลิ่นมาแต่ไกลเลย ว้าวกล้องเลยอีกแล้ว ครูเห็นไหมกล้องมันเลยเมื่อกี้
โอเคมาแล้ว
นี่ไงใบงาน
อ้าวมา
นี่ไงนี่ไง
แล้วมาแล้วใบงานมาแล้วใบงานที่หนึ่งที่มาแล้วก็ส่วนประกอบของห ย อันดับแรกคนที่ยังไม่เคยเรียนกับครูเนตรเนาะทำเป็นหรือยัง ทำใบงานของครูเนตรเป็นหรือยัง
ทำเป็นแหละ
ทำเป็นเนาะสารพลเธอก็ทำเป็นสิเธอทำอยู่ตลอดเดี๋ยวสอนเพื่อนก่อน
เพราะว่าเรียนกับคุณ
อันดับแรกครูเนตรจะส่งลิงก์ให้เนาะครูเนตรจะส่งลิงก์ให้ในแชทแล้วก็อยู่ในกลุ่ม3พอเสร็จแล้วเราก็จะกดลิงก์กดที่ลิงก์ที่ครูเนตรส่งให้กดขึ้นมาแล้วก็ใส่ชื่อมันก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมาใช่ไหม มันก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมาเราก็จะใส่ชื่อนามสกุลของเราแล้วก็เลขที่แล้วก็ชั้นเธอต้องใส่ให้ถูกนะอ้าวเสร็จแล้วเราก็มาอ่านคำสั่ง
คุณแม่สอนวิชาอะไรอ่ะ
คำสั่งบอกว่า
อะไรอ่ะ
จากภาพที่กำหนดให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ครูเนตรมีรูปมาให้เห็นรูปไหม
นี่ครับ
เห็นใช่ไหมหอยชนิดนี้เนี่ยเป็นหอยอะไรหอยเปลือกคู่หรือหอยเปลือกเดียว
หอยเปลือกเดียว
หรอ
เปลือกคู่
หอยเปลือกคู่ใช่ไหม
เปลือกคู่
ถ้ามันเป็นหอยเปลือกคู่เราก็ใส่ลงไปว่ามันเป็นหอยเปลือกคู่ส่วนประกอบของหอยเปลือกคู่มีอะไรบ้าง
มีฝาสองหน้าไว้ประกบกันค่ะ
มีฝาสองอันประกบกันหอยตามภาพเนี่ยมีลักษณะอย่างไรมันมีสียังไงมีลายไหม
มี
เราก็เขียนลงไปว่ามีลายแล้วก็มีสียังไง
มีรอยเว้นแผ่นเนื้อ
โอเคป่ะต่อมาเรามาดูภาพที่สอง เรามาดูภาพที่สอง
เป็นหอย
เปลือก
เป็นหอยเป็นเปลือก
แก้ว
หอยอะไร
หอยเปลือกเดี่ยวค่ะครู
เป็นหอยเปลือกเดียวเราก็ใส่ลงไปว่าเป็นหอยเปลือกเดียวส่วนประกอบของหอยเปลือกเดี่ยวมีอะไรบ้าง มีอะไรมีเปลือกกี่อัน
มีเปลือกหนึ่งอัน
มีเปลือกสองอัน
ฮะ
หนึ่งอัน
เปลือกหนึ่งเดียว
มีเปลือกแค่อันเดียว ต่อมาหอยตามภาพเนี่ยมีลักษณะอย่างไร
มีลักษณะ
สีอะไร
สีด
สีดำแถบน้ำตาล
มีสีดำเป็นเกลียวไหม มันเป็นเกลียวไหม เราก็เขียนลงไป อ้าวต่อมาข้อสุดท้ายหอยสามารถแบ่งออกได้สองจำพวกคืออะไรกับอะไร
หอยเปลือกเดียวกับหอยเปลือกคู่
หอย หอย หอยฝาเดียว
หอยเปลือกเดี่ยวแล้วก็หอยเปลือกคู่เสร็จแล้วพอทำเสร็จแล้วทำอะไรต่อ
กดฟินิช
กด finish แล้วก็
แล้วก็ส่งไปได้เลย
อะไรต่อใส่ชื่อของตัวเองให้เรียบร้อยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ไปเปิด
โอเคแล้วเราก็จะส่งมาหาครูเนตรแค่นี้เรียบร้อยอ้าวเดี๋ยวทีนี้ครูเนตรจะส่งลิงก์ให้นะคะ โอเคนะ
ครับ
อันนี้มีห้อง3กับห้อง4ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ได้ค่ะ
อันนี้เป็นของห้อง4นะคะ วาง ห้อง4ติง ต่อมาเป็นของห้อง3นะคะลูก
เปิด Google Meet
ห้อง3ติงโอเค อ้าวกดลิงก์แล้วก็ทำเดี๋ยวครูเนตจะส่งลงในกลุ่ม3นะคะ ไม่ต้องแคปหน้าจอส่งครูเนตรมานะคะกด finish ใส่ชื่อตัวเองให้เรียบร้อยแล้วมันก็จะส่งมาหาครูเนตรเลย
ทำไม่เป็นอ่ะ